แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ป้ามวยไทยมาแล้วค่ะ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ เริ่มกันที่ชุดเน้น งบน้อยจัดชุดนี้ เม็ดเดียวเน้นๆ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ให้เน้น หนึ่งเก้าห้า ชุดกันล็อกให้ หกเก้าห้า ส่วนชุดสองตัวงวดนี้ให้เน้น เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ หนึ่งห้า มาได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะคะ แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์คม จัดชุดงบน้อยมาให้แล้ว ลองนำไปลุ้น ลองนำไปเสี่ยงโชคกันดูได้นะคะ แนวทางรัฐบาลไทย อาจารย์เอ๋ สักทอง เด็กวัดกู้ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดเน้นให้เน้น สามห้า สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ และ สามสี่ ส่วนชุดกันงวดนี้ให้ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่ หกเจ็ด หกสี่ เจ็ดสี่ และ หนึ่งห้า เลขอาจารย์เอ สักทอง เด็กวัดกู้ ใบนี้เป็นเลขคนชัยภูมิ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก วิ่งบนให้วิ่งห้า ชุดสามตัวงวดนี้ให้ สองห้าศูนย์ และ สองห้าหนึ่ง ชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ ห้าศูนย์ และ ห้าหนึ่ง ส่วนชุดล่าง วิ่งล่างงวดนี้ให้วิ่งสอง ชุดสองตัวล่างให้เน้น สองห้า คนชัยภูมิ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขชุดโค้งสุดท้ายกองสลาก งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น หกห้าเก้า ส่วนชุดสองตัวให้ ห้าเก้า และ หกห้า ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยสูตร วี ไอ พี งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดสามตัวให้เน้น สามหนึ่งเก้า ส่วนชุดสองตัวบนล่างให้ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า และ สามเก้า เลขชุดพิเศษ วี ไอ พี แนวทางรัฐบาลไทย ใบนี้เป็นเลขเด็ดใบดำให้รวย งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดเจาะงวดนี้ให้ สามห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง สามตัวให้ สามห้าเจ็ด สามห้าแปด และ สามห้าเก้า ใบนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งแอดต้อมจำเริญ สถิติที่ผ่านมาให้แม่นยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก วิ่งล่างงวดนี้ให้วิ่งศูนย์ เน้น ศูนย์ ชื่นชอบตัวเลขก็ลองนำไปวิ่งกันดูนะคะ ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขชุดสรุปแอดวันชัย งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เลขสรุปงวดนี้ให้ หกเก้าสี่ ห้าหกศูนย์ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าห้า เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ หกศูนย์ และ หกสาม มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ แนวทางเลขเด็ดจากแอดวันชัย ใบนี้เป็นเลขชุดสองตัวล่างแอดวูด งวดที่ผ่านมาหลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เลขชุดสองตัวล่างให้ ห้าเจ็ด ห้าสอง สามศูนย์ และ สามเจ็ด ใบนี้เป็นเลขชุดสรุปบนแอดมรกต งวดที่ผ่านมาหลุด เข้าเฉพาะหลักร้อยและหลักหน่วย ตามต่องวดนี้ค่ะ เลขสรุปบนงวด สิบหก กุมภาหกหก ให้เน้น สามเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปด และ หกแปด ใบนี้เป็นเลขแอดน้ำพุ รัฐบาลไทยชุดเดียว งวดที่ผ่านมาหลุด มาดูงวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาหกหก แนวทางรัฐบาลไทยชุดเดียว หลักร้อยงวดนี้ให้เลขเก้า ส่วนชุดสามตัวให้เน้น เก้าสี่แปด เม็ดเดียวอัดหนักๆ เน้น เก้าสี่แปด ชุดเดียววัดใจ จากแอดน้ำพุใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์หนุ่ม มังกรนำโชค สำหรับงวด สิบหก กุมภาหกหก เลขวิ่งบนล่างให้วิ่งห้า ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ ให้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ชุดสามตัวงวดนี้ให้ ห้าเก้าเจ็ด สี่หนึ่งห้า และ ห้าหกเจ็ด เลขอาจารย์หนุ่มแนวทางรัฐบาลไทย เจ้าหญิงแห่งตัวเลข งวด สิบหก กุมภาหกหก เลขสรุป งวดนี้ให้เน้น ห้าสามหก และ ศูนย์เจ็ด แอดเจ้าหญิงแห่งตัวเลขปิดท้ายกันที่เลขสรุปชุดสองตัวล่างแอดขุนพี่พร งวด สิบหก กุมภาหกหก เลขชุดสองตัวล่างให้ หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสอง สองหก หกห้า และ ห้าหก และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดจากหลายสำนัก หลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
Hey baby.